กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกท่านนะครับ ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจาก ครูแบงค์นะครับทุกท่าน วันนี้ก็มาพูดคุยสนทนาธรรมะที่วัดโคกสะอาดนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับ วันนี้ก็จะพูดคุยธรรมะสั้นๆนะเรื่อง การเจริญอานาปานสติเป็นไปเพื่อเผากิเลส เป็นไปเพื่อดับทุกข์ทั้งปวงนะครับ อานาปานสตินี้จะไม่เหมือนสมาธิของพวกฤาษีนะ พวกฤาษีท่านนั่งกันนั่งเพื่อให้ได้ฌาน นั่งเพื่อให้ได้นิโรธสมาบัติแปด แต่ในขณะที่อยู่ในฌานอารมณ์กิเลส รักโลภโกรธหลงราคะก็จะไม่มี เพราะถูกควบคุมไปด้วยอารมณ์ของฌานนะครับ จริงๆธรรมะเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อื่นไกลนะ แต่เราไปมองมองส่วนที่ไกลเกินไป ไปมองว่าต้องมีอภินิหารอย่างนั้นอย่างนี้ ไปมองว่าไปศึกษาธรรมะต้องไปศึกษาตำรานู้นตำรานี้ ตามพระไตรปิฎกอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ศึกษาพระไตรปิฎกดีไหม คำตอบดี แต่ว่า แต่ว่าอะไรมันดีตรงที่ว่าทำให้เรารู้เรื่องราวของพระพุทธเจ้า รู้เรื่องราวของพระพุทธพระพุทธศาสนาว่าเป็นมาอย่างไร เออ ประมาณนี้ แต่ว่าไม่อาจทำให้เราเกิดปัญญารู้แจ้งได้ เพราะไม่ใช่ธรรมะที่แท้จริงเป็นธรรมะที่ เราจดจำเอา ส่วนธรรมะที่แท้จริงเราต้องมาพิจารณาดูกายและใจของเรา แล้วการมาพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกคือการเจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ประกอบไปด้วยไตรลักษณ์สาม อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังไม่อาจที่จะทนสภาพเดิมได้ อานาปานสตินั้นเป็นไปเพื่อเผากิเลสเป็นไปเพื่อดับทุกข์ทั้งปวง ทุกท่านแต่ก่อนนั้นอาจจะมีอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวกระวนกระวาย แต่พอมาเจริญอานาปานสติใจจะเย็นยิ่งขึ้น ขณะที่เรากำลังภาวนาอยู่ พิจารณาดูลมหายใจเข้าออกอยู่ ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ หูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง โดยไม่ไปเยี่ยโสตไปสนใจ ขณะที่หูได้ยินเสียงวิญญาณไปตั้งอาศัยที่หู ประมาณนี้ นั่งไปแล้วเรารู้สึกปวดเนื้อปวดตัวปวดตามคอทุกขเวทนาเกิดขึ้น ให้มีสติรู้ แล้วก็รู้แจ้งตามสภาพตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน เราก็เลยไม่อาจไปสั่งบังคับบัญชาการมันได้ เวลาความทุกข์มันเกิดขึ้นเราไม่อาจสั่งให้มันดับไปได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตน วันนี้ครูแบงก์ก็มาพูดธรรมะให้กับ พวกผีฟังด้วย ผีที่อยู่ตามวัดให้ฟังด้วยจะได้พ้นจากความทุกข์ไปด้วยกัน เออ แล้วเราก็พิจารณาอาการของเวทนาไปว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไรแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเวทนาก็อยู่ได้ไม่นานนะเวทนาก็ดับไปเกิดชั่วครั้งเกิดชั่วคราวดับไปแล้วเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกเห็นไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จะมองเห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้อานาปานสติเป็นไปเพื่อทำให้เกิดกรรมฐานเป็นไปเพื่อให้เกิดวิปัสสนานะ ถ้าไม่เห็นอนัตตามันเป็นกรรมฐานไม่ได้นะอืม บางทีบอกว่าให้ไปนั่งเพ่งๆให้ไปนั่งเพ่งลมหายใจเข้าออกมันกลายเป็นสมถะพาให้ติดในสมาธิพาให้เกิดมิจฉาสมาธิคือไม่ถูกต้องขณะที่นั่งไปแล้วรู้สึกเย็นสบายเป็นอารมณ์สุขให้มีสติรู้รู้ตามสภาพความเป็นจริง ดูมันไปว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไร ปัญญาในทางธรรมมันก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้นั่งไปแล้วใจคิดถึงเรื่องอะไรมีสติรู้ คิดถึงบุคคลอันเป็นที่รักที่จากเราไป ตายจากเราไปให้มีสติรู้ตามสภาพความเป็นจริง ถ้าเราไม่มีสติรู้วิญญาณมันไปตั้งอาศัยขณะที่เราคิดเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดจิตที่เศร้าหมองนั่นเอง นั่นแหละกัลยาณมิตรธรรมฝึกจิตไปนะครับแล้วก็จะนำพาให้ทุกท่านพ้นจากความทุกข์แน่นอน